สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอมราอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะคุณครูอมราจะมาทบทวนเนื้อหาที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนใหม่เนาะ เนื้อหาที่คุณครูสอนไปใน EP ที่แล้วก็คือเรื่องของพัฒนาการสมัยสุโขทัยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูอมราขอทบทวนนิดนึง พัฒนาการสมัยสุโขทัยก็เริ่มตั้งแต่สมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์สืบต่อกันมาถึง 9 กษัตริย์หรือ 9 พระองค์ สืบต่อจนถึงพระมหาธรรมราชาที่ 4 ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนยังจำได้ในคลิปนะคะ เรามาดูว่าพัฒนาการในสมัยสุโขทัยมีด้านใดบ้างมาเริ่มตั้งแต่สมัยสุโขทัยตอนต้นนะคะ สมัยสุโขทัยตอนต้นก็ตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นคนปกครอง สมัยนี้จะเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ พ่อปกครองลูกคืออะไร ก็คือประชาชนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ พระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุดในการปกครองค่ะ เมื่อประชาชนมีความเดือดร้อนก็จะมาสั่นกระดิ่งเพื่อร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมจากพระมหากษัตริย์ได้ด้วยตนเอง นี่คือการปกครองแบบพ่อปกครองลูกในสมัยสุโขทัยตอนต้นนั่นเองต่อไปมาดูสมัยสุโขทัยตอนปลายค่ะ สมัยสุโขทัยตอนปลาย เริ่มตั้งแต่พระมหาธรรมราชาที่ 1 ถึงพระมหาธรรมราชาที่ 4 ค่ะ ในสมัยนี้เป็นการปกครองที่พระมหากษัตริย์เป็นผู้ทรงธรรมในหลาย ๆ ด้าน ทรงธรรมด้านใดบ้าง ก็จะมี ด้านความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง ด้านความอ่อนโยน ด้านความไม่โกรธไม่เบียดเบียนผู้อื่น และเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความเที่ยงธรรมมากนะคะอันนี้คือ สมัยสุโขทัยตอนปลายนะคะ เป็นการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลายนั่นเอง มาดูพัฒนาการด้านต่อไปค่ะ พัฒนาการด้านต่อไปคือพัฒนาการด้านสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรอื่นมีอาณาจักรใดบ้างหนึ่งเลยอาณาจักร ด้านสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรล้านนาหรือพะเยานะคะ ตั้งแต่สมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์จนถึงสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ เป็นการผูกสัมพันธไมตรีกันอย่างแน่นแฟ้นเพราะเป็นชนชาติไทยเดียวกัน ก็คือจะมีพ่อขุนมังรายแล้วก็พ่อขุนงำเมืองนะคะเป็นการผูกสัมพันธไมตรีร่วมกันนั่นเอง แล้วส่งผลดีอย่างไรเมื่อผูกสัมพันธไมตรีไปแล้วผลดีที่เกิดขึ้นก็คือสร้างความมั่นคงให้กับชาติไทยค่ะ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำให้อาณาจักรอื่นเนี่ยไม่กล้าเข้ามารุกรานชาติไทยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะในการผูกสัมพันธไมตรีได้นำลัทธิลังกาวงศ์ในด้านพุทธศาสนา มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันด้วยค่ะ เรามาดูพัฒนาการต่อไป ขออภัยค่ะเรามาดู การผูกสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรจีน ไทยในช่วงสมัยสุโขทัยผูกสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรจีนอย่างไรก็คือมีการค้าขาย ได้รับศิลปะการทำเครื่องสังคโลก มีความรู้ด้านการเรือทำให้สุโขทัยเนี่ยมีการติดต่อค้าขายกับประเทศอื่นๆได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นและมี เครื่องสังคโลกและได้รับความรู้จากชาวจีนมาหลายๆอย่างด้วยนะคะอันนี้เป็นการผูกสัมพันธไมตรี กับอาณาจักรจีนเป็นอย่างดีเลยนะคะมีข้อดีมากเลยนะคะ มาดูผูกสัมพันธไมตรีกับช่วงอาณาจักรตามพระละลิงนะคะ ก็คือผลดีที่เราผูกสัมพันธไมตรีในอาณาจักรตามพระละลิงก็คือสุโขทัย รับเอาพระพุทธศาสนา ลัทธิลังกาวงศ์มาเผยแพร่นะคะ มาเผยแพร่ ในสมัยนั้นก็คือสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยเข้ามาร่วมอยู่ในอาณาจักรในสมัยตามพระละลิงด้วยหรือในอาณาจักรสุโขทัยด้วย จึงเกิดให้มีความสร้างความมั่นคงแก่ สุโขทัยมากขึ้นนะคะ และพัฒนาการในด้านต่อไปนะคะพัฒนาการในด้านเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัยนะคะทางเศรษฐกิจก็คือ 1 มีการปรับปรุงด้านชลประทานเพื่อให้เหมาะกับการทำการเกษตรมากขึ้นในสมัยนั้นนะคะแล้วก็สุโขทัยมีทั้ง ลุ่มน้ำปิงวังยมน่านแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่านเป็นการคมนาคม เป็นการคมนาคมอย่างดีเลยค่ะเพราะว่าช่วงสุโขทัยก็จะมีแม่น้ำแบบหลายๆสายในการเดินทางติดต่อค้าขายนะคะแล้วก็ช่วยส่งเสริมการติดต่อค้าขายเป็นอย่างดีเพราะว่าในสมัยนั้นน่ะ สุโขทัยก็จะมีแม่น้ำหลายๆสายในการเดินทางหรือในการส่งออกสินค้าและก็ติดต่อค้าขายด้วยนะคะแล้วก็ยังมีนโยบายการเก็บภาษี การเก็บภาษีผ่านด่านด้วย หรือเรียกว่าจังโก เรียกว่าจังโกซึ่งมัน ส่งผลดีอย่างไร ก็คือเกิดแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจให้คนมาค้าขายกับสุโขทัยมากขึ้นนะคะ ค้าขายทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศนะ การค้าภายในและการค้าภายนอกอาณาจักรสุโขทัยนะคะ การค้าภายในอาณาจักรสุโขทัยก็คือเป็นการค้าหรือเป็นการค้าขายสินค้าภายในอาณาจักรสุโขทัยนะคะ สินค้าในสมัยนั้นที่ค้าขายภายในอาณาจักรสุโขทัยก็จะมีอย่างเช่นของป่า ช้าง ม้า โลหะ แล้วก็รวมถึงเครื่องสังคโลกด้วยถ้วยชามโอ่งไหต่างๆโอ้มีหลายอย่างเลยนะคะในสมัยนั้นนะคะ ส่วนการค้าภายนอกนะคะ การค้าภายนอกก็คือเป็นการค้านอกอาณาจักรสุโขทัยนะคะ นอกอาณาจักรสุโขทัยก็อย่างเช่นค้าขายกับเวียงจันทน์มอญจีนต่างๆนะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นสมัยสุโขทัยก็เป็นช่วงที่ ติดต่อค้าขายทางเรือ ได้สะดวกสบายมากมากเลยนะคะ ก็เลยติดต่อค้าขายกับภายนอกประเทศได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูก็มาทบทวนให้นักเรียนแค่นี้เนาะ แต่ว่า วันนี้จะมีคุณครู ท่านใดมาสอนต่อคุณครูอมรารอดูละกัน งั้นไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพระพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการะแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข สวัสดีครับเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 และ 4/2 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูนนลวัฒน์นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนกับคุณครูอัมมาลาไปแล้วนะครับ ที่ครูอมราสอนนะครับในเรื่องของประวัติความเป็นมาของ อาณาจักรสุโขทัย พระราชประวัติของพระมหากษัตริย์ทั้ง 9 พระองค์ หรือว่าระบบการปกครองนะครับ วันนี้นะครับคุณครูนนลวัฒน์จะมาพูดถึงในเรื่องของภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัยกันบ้างนะครับ ว่าภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัยเนี่ย มีอะไรบ้าง มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้าง หรือว่าเป็นมรดกโลกด้านไหนบ้าง หรือว่าอะไรคือมรดกโลกนะครับ ต่อไปเราไปดูในเรื่องของ ภูมิปัญญาก่อนนะครับ ว่าภูมิปัญญามันหมายถึงอะไรนะครับ ภูมิปัญญาก็หมายถึงความรู้ความสามารถนะครับ วิธีการผลงานที่คนไทยเนี่ยได้ศึกษาเก็บรวบรวมความรู้และจัดเก็บเป็นองค์ความรู้ นะครับ แล้วนำมาปรับปรุง พัฒนาเพื่อถ่ายทอดนะครับ จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จนเกิดผลดีงาม มีคุณค่าและมีประโยชน์นำไปแก้ปัญหาและพัฒนาชีวิตของคนไทยได้อย่างเหมาะสมกับยุคสมัยนะครับ อันนี้คือ ภูมิปัญญานะครับ เราจะไปดูในเรื่องของภูมิปัญญาไทยที่สำคัญในสมัยสุโขทัยกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4เนี่ยต้องรู้นะครับ อันแรกเลยนะครับ เรื่องของด้านวรรณกรรมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านของวรรณกรรม และอันนี้คือด้านของศิลปกรรมนะครับ วันนี้เราจะมาพูด2หัวข้อนี้นะครับ ว่าด้านวรรณกรรมคืออะไร ด้านศิลปกรรมคืออะไรนะครับ อย่างแรกเราไปดูด้านวรรณกรรมกันก่อน นักเรียนทราบไหมครับว่าด้านวรรณกรรมคืออะไร ใครพอทราบไหมเอ่ย มาแล้วนะครับ ด้านวรรณกรรมก็หมายถึงงานที่เขียนแต่งขึ้น หรืองานศิลปะนั่นเองที่เป็นผลงานอันเกิดจากการคิด และจินตนาการ แล้วเรียบเรียงนำมาบอกเล่าหรือว่าบันทึกขับร้อง หรือสื่อออกมาด้วยกลวิธีต่างๆนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะแบ่ง วรรณกรรมเนี่ยเป็น2ประเภทด้วยกัน อันที่1นั่นก็คือวรรณกรรมลายลักษณ์นะครับ ก็คือวรรณกรรมที่บันทึกเป็นตัวหนังสือนั่นเองนะครับ นี่คือวรรณกรรมลายลักษณ์ ชื่อมันก็บอกแล้วว่าลายลักษณ์ลายลักษณ์อักษรนั่นเองนะครับ และอีกวรรณกรรมหนึ่งนั่นคือวรรณกรรมมุขปาฐะ มุขปาฐะคืออะไร อันได้แก่วรรณกรรมที่เล่าด้วยปาก เล่าขานตำนานเรื่องเล่าต่างๆนะครับ โดยไม่ได้จดบันทึกนะครับ อาทิเช่น ตำนานพื้นบ้าน นั่นเองนะครับ อันนี้คือความหมายของวรรณกรรมและประเภทของวรรณกรรมนะครับ และต่อไปนะครับเราจะไปดูในเรื่องของวรรณกรรมนะครับประเภทที่1นะครับ นั่นคือการประดิษฐ์อักษรไทยอันนี้ นักเรียนก็พอจะทราบแล้วว่านะครับ การประดิษฐ์ตัวอักษรไทยที่เราใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบันที่เราเรียกว่าตัวหนังสือไทยเนี่ย นะครับที่แท้จริงแล้วเนี่ย การประดิษฐ์ตัวอักษรไทยเนี่ยครั้งแรกๆเลยเขาเรียกว่า ลายสือไทยนั่นเองนะครับ อันนี้คือหน้าตาของการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยในสมัยปีพุทธศักราช 26 นะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าในสมัยนั้นเนี่ย จะไม่มีตัวหนังสือ หรือว่าตัวอักษรใด ใช่ไหมครับก็มีอันที่ไม่มีใช่ไหมครับก็คือชอกระชือทอนามณโฑทอผู้เฒ่า แล้วมีอะไรอีกลูกลอจุลาและหอนกฮูกนะครับแต่ในปัจจุบันนี้ก็มีครบ ทั้ง 44 ตัวอักษรนะครับอันนี้คือภูมิปัญญาไทย ต่อไปพูดถึงในเรื่องของ การประดิษฐ์ตัวอักษรลายสือไทยนั่นเองนะครับนั่นก็คือเกิดจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยเรียกว่าลายสือไทย ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1826 นั่นเองโดยจารึกไว้บนหลักศิลาจารึกนะครับ ที่หนึ่งจึงทำให้ชาติไทยของเราเนี่ยได้มีตัวอักษรใช้นะครับเป็น เอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยมาจนถึงปัจจุบันนะครับคุณครูขอเท้าความหรือว่าขอบอกความ หมายของคำว่าหลักศิลาจารึกนะ คำว่า ศิลาจารึกนักเรียนพอทราบไหมครับว่าสองคำเนี่ย คำว่าศิลากับคำว่าจารึกคืออะไร คำว่าศิลาแปลว่าหินนะครับคำว่าจารึกนี่ก็คือการขีดเขียนลงไปนะครับ นักเรียนรู้จักหินศิลาแลงไหมลูกเวลานักเรียนไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนักเรียนจะเห็นเป็นก้อนบล็อก สี่เหลี่ยมนั่นแหละครับเขาเรียกว่าศิลาศิลาแปลว่าหินนะครับ อันนี้เราทราบกันแล้วนะครับในเรื่องของการประดิษฐ์ตัวอักษรไทย และต่อไป อันนี้คือ ไตรภูมิพระร่วงนะครับ อันนี้เป็นหนังสือไตรภูมิพระร่วง และอีกอันนึงเป็นเหนานะครับคือวรรณกรรมในสมัยสุโขทัย อันนี้ก็เป็น หลักศิลาจารึกเหมือนกันอีกชนิดหนึ่งก็ คือเครื่องสังคโลกนะครับเครื่องสังคโลกก็เช่น ถ้วยชาม พูดง่ายๆคือเครื่องปั้นดินเผานั่นเองนะครับที่คุณครูยกตัวอย่างมาวันนี้นะครับ ต่อไปไปดูด้านศิลปกรรมที่ได้รับการยกย่องเป็น มรดกโลก นะครับ ไปดูด้านศิลปกรรม ที่เป็นมรดกโลกนักเรียนไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ศิลปกรรมที่ได้รับการเป็นมรดกโลกอันนี้คือวัดศรีสวายครับอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นวัดมหาธาตุที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อันนี้ก็เป็นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ลูกศิลปกรรมที่ได้รับการเป็นมรดกโลกเนี่ย องค์การสหประชาชาติหรือว่าองค์การยูเนสโกเนี่ย ต้องมาตรวจสอบนะครับว่าพอที่จะเป็นขึ้นเป็นมรดกโลกหรือเปล่านะครับ ศิลปกรรมในสมัยสุโขทัยนี่นะครับได้รับอิทธิพลมาจาก ชาติต่างๆมากมายเลยนะครับและมีความเลื่อมใสในเรื่องของทางพระพุทธศาสนาเป็นหลักนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์วัดมหาธาตุหรือว่าวัดศรีสวายวัดศรีชุมวัดช้างล้อม วัดมหาธาตุที่1ทั้งหมดเนี่ย จะพูดในเรื่องของวัดวาอาราม เป็นส่วนใหญ่นะครับอันเนื่องมาจากความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับอาณาจักรอื่นนะครับเช่นจีนอินเดียขอมศรีลังกานะครับซึ่งหล่อหลอมให้ศิลปะสุโขทัยเนี่ย มีลักษณะเฉพาะนะครับที่มีความงดงามทั้งนี้ จะเห็นได้จากศิลปกรรมด้านต่างๆเช่นการสร้างเจดีย์การสร้างพระพุทธรูป จิตรกรรมฝาผนังนั่นเองนะครับ ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ย จึงได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษานะครับวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่าองค์การยูเนสโกนั่นเองให้เป็นมรดกโลกในปี พุทธศักราช 2534 นั่นเองนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นองค์การสหประชาชาติหรือว่าองค์การยูเนสโกนะครับอันนี้คือความภาคภูมิใจของชนชาติไทยของเรานะครับ อันนี้คือด้านศิลปกรรมนะครับอันนี้สรุปให้คร่าวๆนะครับก่อนที่จะจบนะครับ ทุกๆด้านศิลปกรรมนะครับหรือว่าทุกด้าน วรรณกรรมเนี่ย จะสอดคล้องกับในเรื่องของหลักของศาสนาเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น ไตรภูมิพระร่วงก็บอกในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะครับ หรือว่าด้านศิลปกรรมก็สร้างเจดีย์ต่างๆนะครับหรือว่า หลักศิลาจารึก ก็บอกพระราชประวัติ หรือว่า ประวัติของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือว่าประวัติของ สุโขทัยนั่นเองนะครับอันนี้คือ ภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับที่ได้เรียนกับคุณครูอมรามาแล้วนะครับในหัวข้อในเรื่องของการสถาปนาของกรุงสุโขทัยนั่นเองนะครับและรวมไปถึงในเรื่องของประวัติต่างๆในสมัยสุโขทัยนะครับและยังรวมถึงเนื้อหาที่เพิ่งเรียนจบไปนะครับในเรื่องของภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัยกับคุณครูนนลวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับคุณครูมีการบ้านนะครับในแบบฝึกทักษะนะครับในหนังสือเรียนเลยนะครับอยู่หน้าที่244ถึงหน้า 147 นะครับ นักเรียนทำลงในหนังสือเรียนได้เลยนะครับ แล้วนำมาส่งคุณครูตอนเปิดภาคเรียนนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ